คุณพระช่วยครับในช่วงของคุณพระประชันนะครับเป็นตอนพิเศษนะฮะตอนนี้เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ครับผมและช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตครับ รายการประชันวันนี้นะฮะเป็นการประชัน ขับเสภา
ครับผมนะฮะซึ่งครั้งหนึ่งนะฮะในรายการคุณพระช่วยเราเคยมีการประกวดขับเสภาเรียกว่าเสภาวายุภักษ์
ครับผม
นะฮะซึ่งก็ได้ผู้ชนะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้เราจะเชิญ
ทั้งสองท่านนี้นะฮะ
ครับผม
มาขับเสภานะครับคุณครีมและคุณหนุ่งหนิงครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหนุ่งหนิงน้องครีมนะฮะ
ก็วันนี้เป็นการประชันพิเศษนะฮะไม่มีการตัดสิน
ทางรายการได้ให้ภาพไปหนึ่งภาพ
ครับผม
แล้วทั้งสองท่านนี้ก็ไปแต่งบทกลขับเสภามา
ในช่วงที่ทั้งสองท่านได้เห็นภาพภาพนี้นะฮะ เริ่มต้นยังไงฮะเรานึกถึงอะไรนึกถึงสิ่งใดบ้าง กว่าจะมาเป็นบทกลอนในครั้งนี้ฮะน้องครีมครับ
ก็อย่างที่ทราบว่าได้ถ่ายทอดมาจากภาพภาพนี้จริงๆพระราช กรณียกิจของพระองค์ท่านก็ มากมายเหลือเกินนะคะอาจจะกล่าวได้ไม่หมดแต่วันนี้ก็ที่ผ่านมา70 ปีที่ท่านได้ขึ้นครองราชย์มาก็เหมือน หนังเทพนะคะที่มา ประทานความเจริญให้กับประเทศไทยค่ะก็ได้ถ่ายทอดถึงความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ค่ะ
นะฮะคุณลุงหนิงแล้วครับ
ค่ะภาพนี้ก็เหมือนชีวิตเลยนะคะเหมือนชีวิตจริงอะค่ะ
ครับ
ที่เราเห็นมาโดยตลอดว่าพระองค์ท่านได้ เสียสละนะคะทำทุกอย่างให้กับประเทศไทยของเรานะคะภาพนี้ก็จะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเป็นของจริงเลยค่ะ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
ผู้ชมครับนี่คือหนึ่งในภาพชุดที่มีชื่อว่าที่ที่พ่อไปนะครับ ถ่ายโดยคุณเจมส์อภิสิทธิ์สุภกิจเจริญนะครับ
ครับผม
ก็ตลอด 70 ปีที่พระองค์ท่านนะฮะในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินนะฮะไปสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่ามีการนำภาพในอดีตของพระองค์ท่าน มาถ่ายเทียบกับภาพปัจจุบันสถานที่ปัจจุบันจริงๆนะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของผู้ถ่ายภาพคือคุณเจมส์ นะครับ
สังเกตนะฮะภาพที่ในอดีตนะฮะ มันจะเป็นพื้นดิน เปล่าๆนะ
เหมือนกับพื้นดินซึ่งยังไม่ได้มีความชุ่มชื้นความชุ่มชื่นนะฮะ
ครับ พอมาถ่ายในปัจจุบันนะครับ
ครับผม
ความเขียวชอุ่มของต้นไม้นะครับ นะ อุดมสมบูรณ์นะครับ
นะฮะ ครับก็เรียกได้ว่าทุกครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จไปเนี่ยก็ จะไป ปลดทุกข์บำรุงสุขให้กับประสงค์นิกรชาวไทยของพระองค์ท่านนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9เราจะมาเริ่มฟังบทขับเสภาครับคุณเท่ง
ครับผม ครับผม ตอนนี้ทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มที่น้องครีมนะฮะและตามด้วยคุณหนุ่งหนิงนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านสดับรับชมณบัดนี้ครับ
70 ปีที่พระองค์ ทรงครองราชย์ ประทับบาททุกที่ถิ่นแผ่นดิน สยาม ประทับอยู่กลางใจ ไทยทุกนาม ประทานความสุขให้ไทย ทุกคน ดัง นารายณ์อวตารเป็นผ่านฟ้า เสกดินป่าเขื่อนไฟ เสกสายฝน กว่า 4,000 โครงการบันดาลดล จึง สุขล้น ใต้ร่ม พระบารมี
13 ตุลา 2559 ดังฟ้าผ่าใจเราไทย ทุกที ควัน สลายสายน้ำตา ท่วมธานี ประชา ชี สะอื้นหา รำจา บาน ทรง เสด็จ สวรรคาลัย เจียนใจ ขาด สีดำพาดสยาม ยามโศก สัน เอกษัตริย์เอกมหาราชราชัน โลกกล่าว ควัน อาลัยไทยในสาง กล
เชิญเลยครับสองท่านครับผม
ครับ น้องครีมแล้วก็คุณหนุ่งหนิงนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับ
ครับ
นี่คือบทขับเสภานะครับ
ครับผม
ที่ได้เห็นจากภาพ นะครับ ต้องมาถามความรู้สึกของทั้งสองท่านนะครับเริ่มที่น้องครีมครับ
ครับ
สำหรับความรู้สึกในวันนี้ก็ จากที่เคย ขับเสภาในบทอื่นๆที่ดูจะมี ทั้งความสุขความสนุกแต่วันนี้ต้องขับในบท ที่ไว้อาลัยให้กับพระองค์ท่านก็ รู้สึกภูมิใจแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็รู้สึก เสียใจแล้วก็ถามว่าวันนี้ก็ยังรู้สึกทำใจไม่ได้อยู่ดีถึงจะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตาม
ครับ
ครับ
คุณหนุ่งหนิงครับ
ค่ะก็ ในบทเสภานะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มันถ่ายทอดมาจากความรู้สึกของตัวเองแล้วก็คิดว่าเป็นของคนไทยทุกๆคนนะคะ ที่พระองค์ท่านได้เสียสละให้กับพวกเราทุกคนค่ะก็รู้สึก ภูมิใจและก็ดีใจมากค่ะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาขับเสภาในบทนี้ค่ะ
ครับผม
ครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ทั้งสองท่านได้มีโอกาสมา ถวายอาลัยนะครับผ่านบทขับเสภาจากภาพที่ได้เห็นในวันนี้นะฮะสิ่งหนึ่งซึ่งพวกเราทุกคนสามารถทำตามคำพ่อสอนได้คือเรื่องของการที่ตั้งตน
ครับผม
เป็นคนที่ดีนะฮะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ให้สิ่งดี กับสังคมแล้วก็ประเทศชาตินะครับเรียกว่าทำตามคำพ่อสอนแล้วครับจะมีสิ่งดีเป็นมงคลชีวิตของพวกเราพี่น้องชาวไทยอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับผมวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับน้องครีมและคุณหนูหนิงครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับ